ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นไหม นี่เดี๋ยวมาลุ้นท่านโชคชัยนะลองเช็ค
นี่ ต้องเช็คก่อน
ต้องเช็คดูเช็คเรื่อยๆนะ
ตัวนี้มันไม่มีไม่ใช่รอยปู อ๋ออันนี้รอยปูหรือเปล่า
มีไหมตรงนี้รูนี้นี่ รูใหม่
อันนี้รอยปู
ๆลุ้นลุ้นนะเพื่อนๆนะเผื่อว่าจะ มีผลงานนะยังไม่ทันไปไหนเลยนะมาถึงก็นะล้วงรูเลย ก็น้ำกำลังลง
นี่ นี่ นี่ครับ
โอเค ฮัลโหล
มามามาติดตามหน่อยเร็วติดตามหน่อยเร็ว
ติดตามให้หน่อยนะ
กดแชร์กด subscribe ด้วย
เออเป็นไงเป็นไงนะเดี๋ยวจะต้องยกช่องให้เขาแล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นงาน <laughs> เดี๋ยวรอดูผลงานก่อนนะถ้ามีผลงานนะเดี๋ยวกด subscribe ให้ใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> ก็ล้วงวิธีล้วงนะครับนี่ก็ต้องมีเหล็กล้วงปูนะครับเพื่อนๆนะแบบนี้เลยนะครับ ลองแหย่เช็คเช็คดูนะครับแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะครับ นี่มีไม้มีไม้คีบมาด้วยนะ <laughs> การปูหนีบ <laughs> ถ้ามืออาชีพก็จับเลยนะมือสมัครเล่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มนิดนึงนะ นี่รูนี่ลึกมากเลยนะเพื่อนๆนะดูดูเหล็กเห็นไหมโอ้โหเหล็กนี่ ยาวนะเพื่อนๆนะ เหล็กนี่ไม่ต่ำกว่าเมตรห้าสิบนะครับนะ รวมด้ามนี่เมตรห้าสิบได้นะครับ นี่แย่จนจะถึงแบบ โคนด้ามแล้วนะ หมดเลย อ่ะมาอยู่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มาดูรูนี้เพื่อนๆนะ เผื่อมีผลงานนะ ต้องไล่เช็คดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังลงนะครับเพื่อนๆนะ ต้องมาช่วงน้ำลงนะ วันนี้โชคดีครับข้างบนก็คือเดินได้ครับนี่ พื้นแข็งนะข้างบนนะ ไม่ไม่เละนะ ก็เลยแอบมาเดินข้างบนแทนวันนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยวก็ลุยเหมือนเดิมครับเป็นป่าชายเลนนะครับ อ่ะไปลุยกันต่อครับ ก็ค่อยๆหาไปครับเพื่อนๆนะมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆนี่ท่านโชคชัยบอกว่ารูนี้เนี่ยได้ลุ้นครับ เดี๋ยวผมพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ๆอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้มองออกไปข้างนอกนู้นนะครับน้ำกำลังลงครับเพื่อนๆ นี่ สุดเอื้อมครับเพื่อนๆนะ รูลึกมากนะสุดเอื้อมนะ นี่เดี๋ยวข้างหลังมีอีกรูหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวให้เช็คข้างหลังนะ ข้างหลังมีอีกรูหนึ่งนะครับ นี่ อ่ะอ่ะ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ เรียลไทม์มากนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะ <laughs> โอ้แดดร้อนครับแดดดีมาก แดดจัดมากครับวันนี้
เหยียบปลาไหล
<laughs> มีคนตกใจเหรอ <laughs> ปลาไหลเหรอ
เหยียบปลาไหล
เฮ้ย มาล้วงปูนะแต่ได้ปลาไหลนะ <laughs> อ่านะมีรูข้างบนนะครับเพื่อนนะรูมันถึงกันนะครับ ข้างบนข้างล่าง โอ้ไม่ง่ายเลยครับเพื่อนๆนะ พอเราลองมาจับปูเองนะครับถึงรู้ว่า ปูราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ <laughs> ถ้ามาจับเองนะไม่แพงแล้วนะตอนนี้นะตอนแรกก็บ่นว่าปูแพงปูแพงนะ ปูทะเลปูดำนะพอลองมาหาเองนะครับโอ้ ไม่แพงแล้วครับตอนนี้นะ <laughs> อุดหนุนชาวประมงกันดีกว่านะ <laughs> นะมาลุ้นครับรูนี้ครับรูนี้จริงจังนะครับเนี่ยฮะนี่ครับจริงจังนะครับ
ลึกจัด
ลึกมากเลย
ไป
ไปครับลึกมากก็เอาไม่ได้ครับ ฝั่งตรงข้ามมีอีกรูหนึ่งนะ เดี๋ยวลองเช็ครูฝั่งตรงข้ามดูนะเพื่อนๆนะ จริงๆรูมีเยอะมากเลยนะครับต้องไล่ๆเช็คไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็บางรูก็มีรอยล้วงไปบ้างแล้วนะครับ ก็ลองเช็คซ้ำดูนะครับเพราะบางทีล้วงไปก็ อาจจะไม่เจอตัวก็ได้อาจจะกลับมาอยู่อีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้ครับ เห็นไหมเพื่อนเหล็กนี่ลงไปมิดเลยนะ นะ นี่ ยาวเกือบเมตรห้าสิบนะเหล็กนะครับ รวมด้ามนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับเพื่อน อ่าโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะก็สำหรับตอนนี้นะก็เหมือนเดิมครับนะวันนี้ท่านโชคชัยพาผมมาตะลุยป่าชายเลนนะครับ <laughs> วันนี้มีเป้าหมายเดียวนะคือเราจะมาจับปูทะเลกันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะก็มีพยายามเช็คดูตามรูระหว่างทางเดินเข้าดูเนาะ ก็ยังไม่เจอตัวนะครับเพราะว่ารูลึกมากนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะถ่ายเพื่อนๆดูได้แค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับเพื่อนนะกำลังลงเรื่อยๆนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามข้างในกันนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินเข้ามาข้างในนะครับป่าชายเลนนะ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับ นะครับก็ยังมีก้อนหงก้อนหินมีกิ่งไม้ผมเหยียบบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเดินลงไปที่ ที่โคลนนะครับจมเหมือนเดิมครับ <laughs> ว่าผมตัวใหญ่ครับแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับไม่เหมือนท่านโชคชัยนะก็ตัวเบานะหกสิบโลนะผมนี่น้ำหนักเยอะมาก <laughs> ก้าวเดียวนี่จมนะครับนะนี่เดี๋ยวดูท่านโชคชัยอยู่ตรงนี้ครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เป็น เป็นทหารพรานนะครับ <laughs> พรางตัวครับ นิ่งเงียบนะครับ <laughs> เดี๋ยวตามหาผลงานมาฝากเพื่อนๆอยู่นะครับนะฮะก็เดี๋ยวเดินเลาะป่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตามหาไปเรื่อยนะครับ นี่อยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่า เอ่อไม่ง่ายนะครับอ่าแต่ผมก็มา <laughs> ผมชอบแบบนี้ <laughs> ผมสะดวกแบบนี้ อ่า <laughs> อ่าครับเดี๋ยวไป ชมกันต่อนะครับว่าจะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าวันนี้ โอเคเพื่อนๆนะไฮไลท์อย่างนี้ครับเดี๋ยวดูไฮไลท์ นี่ครับ อ๋อ มิดขาแล้วครับตอนนี้ขยับไม่ได้ครับ มัน โคลนมันดูดไปหมดเลยครับขยับไม่ได้เลย พอดึงขาซ้ายขึ้นปุ๊บขาขวาก็กดใช่ก็จมไปอีกฮะ พอเอาขาซ้ายขึ้นมาเหยียบ โคลนมันก็เละมันก็จมขาซ้ายไปอีกขาขวาก็ยังเอาไม่ขึ้นเลย <laughs> ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาวิธีออกจากตรงนี้ก่อนนะ นี่เจอโคลนดูดนะ นี่โอ้โห อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมหาวิธีออกจากตรงนี้ก่อนครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ขึ้นมาจากโคลนได้แล้วนะครับผม ก็แถวนี้มันมีต้นไม้ยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าที่ที่ผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ยผมพยายามที่จะเดินตามไปถ่ายท่านโชคชัยก็ล้วงปูนะครับแต่ว่า เอ่อมันมีบาง บางจังหวะที่เดินไปเนี่ย มันไม่มีต้นไม้ให้เกาะครับ <laughs> มันเป็นโคลนอย่างเดียวเลยนะผมก็เลยจมนะฮะ กว่าจะขึ้นมาได้ก็โอ้โหถ้าไม่มีต้นไม้นี่ลำบากเลยครับนะ ต้อง ต้องชันเข่าขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องคุกเข่าขึ้นมานะครับเพื่อให้มันเป็นแนวขนานกับกับพื้นนะครับแล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าตั้งขาขึ้นมาแล้วก็ ยืน ตัวตรงนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยขนาดผมยังจมขนาดนี้ไม่ต้อง คิดนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนี่ตัวใหญ่กว่าผมเนี่ยไม่เหลือครับ <laughs> ไม่ต้องเดินครับก้าวเดียว <laughs> ก้าวเดียวจม <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศให้ดูธรรมชาติรอบๆนะผมเห็นปูตัวเล็กๆเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม อ่านี่นะครับเพื่อนๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปูอะไรนะครับก็ มีเยอะมากนะครับต้องบอกงี้นะกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมซูมนะเวลาซูมไปเนี่ยถ้าถือไม่นิ่งเนี่ยกล้องจะสั่นนิดนึงนะครับผมนะ นู่นครับ ตรงนู้นก็มีอีกนั่นนะ หลายตัวเลยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะ เห็นไหมกระดุกกระดิกอยู่นะครับ นะโอเคครับก็ ธรรมชาตินะครับนะมาอยู่กับธรรมชาติ <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ปูนะครับ เยอะแยะเลยครับแต่ว่าเป็นปูตัวเล็กครับปูทะเลตัวเล็กนะ เยอะแยะนะครับที่ป่าชายเลนนี่เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไปรอลุ้นท่านโชคชัยนะวันนี้นะจะมีผลงานฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะ มีปลาตีนครับเพื่อนๆนะปลาตีนขึ้นมาจากรูนะ ไปไหนแล้ว นี่นี่วิ่งเนี้ย นั่นนะครับนั่นครับนะอ่าลงน้ำไปแล้วนะครับ นะนอกจากรูพวกนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของปูแล้วนะครับก็จะมีปลาตีนอยู่ด้วยนะครับผมนะ ก็โอเคครับเพื่อน
ได้เจ้า เดิมเดิมว่าไม่รู้
นี่ท่านโชคชัยกลับมาแล้วนะ
ฮะ
<laughs> อะ
ร้อยไม้เลย
เป็นไงบ้างวันนี้นะ หาหาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาล้วงหอยแครงหน่อย
เออนะก็เมื่อกี้ท่านชัยกลับมาบอกว่า
หอยแครงไปกินดีกว่า เหลือหมดเลยเนี่ยของใหม่ๆหมดเลย
<laughs> โดนล้วงโดนล้วงไปหมดแล้วมีแต่รอยล้วงเลย
ใช่
เอ
ของใหม่ๆเลยล้วงแบบ
อ โอ้โห
ไม่มีเอาไปแล้ว
มีมืออาชีพนะฮะมาจัดไปก่อนเรานะครับก็จริงๆน้ำมันลงตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาได้นะแต่ว่าผมมานี่ผมก็มาช้าแล้วนะฮะพอมาช้าเสร็จก็ ไปล้วงรูหารูเดิมๆนะฮะก็ไม่เจอนะครับวันนี้นะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาเที่ยวนะมาชมธรรมชาตินะครับเดี๋ยวท่านชูชัยก็จะไปเก็บหอยแครงต่อนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูนะว่าจะได้หอยแครงกันหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูผลงานท่านโชคชัยนะนี่ไปจัดหอยแครงมานะครับแป๊บเดียวนะ เพียบเลย เป็นโลนะครับเนี่ย <laughs> เยอะเลยได้เป็นโลเนี่ยนะ
นะ โลนึง
โอ้แจ๋วๆเลยนะครับก็
ห้าโลละ
ทำมาไวๆนะห้าโลนะ
หกโลได้
เออสบายสบาย
มาจะบ่ายโมงเที่ยงเลยนะ
ใช่
เก็บไปได้อันนี้ไปเก็บไปเดียวเลย
ก็วัน ก็วันนี้ไม่เจอปูนะครับได้หอยแครงปลอบใจก่อนนะครับผม